วันที่ 6 กรกฎาคม 2564 เวลา 11 นาฬิกา กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมือง นำโดย นางสาวกชพรสิริผิวเงิน ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข นางสาวดวงใจแก้วจินดา เจ้าพนักงานสาธารณสุข พร้อมเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ หลังจากได้รับการประสานจากอำเภอเมืองร้อยเอ็ด ขอกำลังเจ้าหน้าที่ ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรค ไวรัสโคโรนา 2019 เนื่องจากพบผู้เข้ากักตัว ตามมาตรการกักกันโรค หลังตรวจพบเชื้อ และเป็นผู้ป่วยยืนยันของจังหวัดร้อยเอ็ด ณ โรงแรมธนินทร์กรีนปาร์ค ถนนเทวาภิบาล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งสถานที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่เสี่ยง จัดขึ้นเพื่อรองรับผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวด 10 จังหวัด 1. กรุงเทพมหานคร 2. นนทบุรี 3. ปทุมธานี 4. สมุทรปราการ 5. สมุทรสาคร 6. นครปฐม 7. สงขลา 8. ปัตตานี 9. ยะลา 10. นราธิวาส ผู้ที่มีความเสี่ยงสูง และใกล้ชิดสัมผัสผู้ติดเชื้อโดยตรง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมือง รายงาน